เอ้ยเฮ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 ดคีด้วยมา โอ้โหทีเดียวตาย สวัสดีครับทุกคนอยู่ในช่องกิตงาย Channel นะครับวันนี้ผมจะมาเล่น Amily สายคริสุดโหดนะครับผมซึ่ง Amily สายคริเนี่ยผมจะไปเล่นในตำแหน่ง jungle นะครับกับ rune คริ16นะครับผมพร้อมกับ skin valorpass นะครับผมเป็น skin จองล่วงหน้านะครับแค่เราจองไว้ skin นี้ไว้เราก็จะได้แบบมาเล่นเลยนะครับผมมาเล่นล่วงหน้านะจะได้อีกตัวนึงก็จะมีกิลเดอร์ด้วยนะครับผมส่วนทางเซตพลังแฝงผมจะได้เป็น Devil Awakening นะฮะ จริงๆใช้ Desperate Duel ก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมชอบ Devil มากกว่ามันได้ combo ต่อเนื่องดีนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมกันแล้วนะครับผมกับ Amily skin ใหม่ skin valorpass ล่วงหน้ากับสาย jungle แบบออก cri นะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเราไปเล่นเลนบนดีกว่านะฮะซิลิมเป็นแบบหัวร้อนด้วยเราพิมพ์ไปก่อนเลยครับ20บวกเกมที่ผมเล่นก่อนหน้านี้คือแบบเขากดยอมแพ้ก่อนตลอดเลย <laughs> ก็เลยแบบ6 นาทีเพื่อนมันคลิปมันสั้นเนอะช่วยกันหน่อยสิ เดี๋ยวผมโอ้โห effect skin มันจะเป็นแบบสีม่วงหมดเลยนะฮะขอ200บวกได้ปะจ๊ะเฮ้ยถ้าให้ก็รับสิจ๊ะ ฝั่งนู้นนี่แบบเป็นงานด้วยนะครับเนี่ยนี่มัน combo แก๊กนาตาย่าสลิมนี่หว่า ใครโดนดึงบอกที เอ้ยบอกเลยว่ามี แสบตวง ตีเอานาตาย่าดีกว่าเพื่อนๆนี่ไงนี่ไงติดเลสจะข้ามใช่ไหมจะ flick ข้ามใช่ไหมเดินไปดักแล้วอ้าวมันไม่ข้าม <laughs> มันไม่ข้ามอ่ะเพื่อน อ้าว อะไรกันครับเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในการคำนวณเลยนะเนี่ยถอยก่อนแล้วกัน เราก็เดินไปดักเลยนะว่าแบบเขาจะมามันไม่ฟิกว่ะทุกคนไอ้นี่มันร้าย ไอ้นี่มันเอาบูกูไปด้วย <laughs> ไอ้คนใจร้าย เราก็ไม่ได้เอาตัวไปบัง skill 2มันเตะบูออก ดึงกูดึงกูเลยเอาเลยเอานี่แหละแก๊กนั่นแหละเอา นี่คือการลงโทษจากการที่มึงเพื่อนมึงเอาบูกูไปโอ้โหมลาดสี่ด้วยกูตายกูปล่อยเพื่อนตายดีกว่ากูเป็นคนอย่างนี้แหละนะทุกคนถ้ากูไม่ปล่อยกูจะตายด้วย โอ้โหมันกระโดดมาปาหอกแม่นจังเลยนะมึงห้าวเหรอเอาบูกูคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะนี่ไงนี่ไงล่ะ เห็นไหมก็ไม่ได้แต่เพื่อนเราก็ได้นะ มันสับยับยับ มันสับยับยับเลยครับทุกคน เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันอะไรกันครับเนี่ยแล้วมันมีบูได้ยังไงวะน่ะ โอ้ผมกลับก่อนดีกว่าไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวผมรับอีก wave แล้วกัน creep เยอะ3ตัวใครจะไปยอมเสียไม่มีทาง เอ้ยเอ้ยโอ้โห ไอ้นาตาย่าน่ะ skill ไม่โดนนะแต่ไอ้แก๊กเนี่ยดึงโดน ที่เราตายไป1ตัวนะฮะตอนนี้เงินนาตาย่าเป็น 1,600 แล้วจริงๆถ้าเราไม่เสียบูตัวนั้นเราน่าจะไหลไปเยอะแล้วล่ะแต่เราพลาดนะมันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเราก็ต้องแก้ด้วยการฟาร์มสู้นะ Ultimate is ready แล้วจับเลยเพื่อน Catch me if you can ระวังตายกันหมดนะแฟน นี่ไงเพื่อนกูเป็นงานด้วยจับแล้วถอยอ๋อนี่มัน มิตรภาพแห่งการให้ตังค์ เฮ้ยทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะแจ็คเอาผมตีก่อนเล็กก่อนแล้วต้องได้วะหรือไม่ได้อะไรสักอย่าง นาตายา แย่แล้วมูลาดมา เออซีมี่ลวก น่าจะเข้าบูเราต่อนะโอ้ย เล่นกันดุร้ายจังเลยฝั่งนู้นนะนะ
Both hate and love are weapons in my arsenal.
โอ้รับตังก่อนรับตังก่อน ปึ๊บปั๊บรับตัง กลางกันดีกว่าเผื่ออเลเตอร์ได้จับด้วย นี่ไงแจ็คอยู่คุมหน้า ตีตีเตะเตะเตะโอ้ยโดนดูดจวบจวบโดนดูดจวบจวบครับผม ป๊อปป๊อปหัวไปหนึ่งตัว ยังไงต่อดีดูดเลือดหน่อย โอ้โหมันดุร้ายมากเลยวะฝั่งมันแต่มูลาดมีสแต็กแล้วไม่มีบูด้วย ยังไงจ๊ะ ผมชาร์จ skill 2รอเตะแล้วครับข้างบนเราแตกด้วย พี่มากันบ้านแล้วนอนๆ นี่ตกไปหนึ่ง step ยังไงเราอะฮะเราอะยังไง เราอะยังไงเราอะยังไง แน่จริงอย่าลุมสิ เพื่อนมึงก็ช่วยมึงไม่ได้หรอกมาเลยมาเลยเอาดูดผิดทางเอาดูดผิดทางจริงๆนะเนี่ยไม่ได้โม้ เตะ เตะ นี่ชอบเตะคนอ้วนคนอ้วนนอนอ้วนๆเหรอจ๊ะ นอนอ้วนเราต้องลดความอ้วนนะ ข้างบนน่าจะได้ครับผม แต่ว่าเราโอ้ยนี่มันตัวรวยนี่ อย่างนี้ต้องมีส่วนร่วม เอาเลย ได้ป้อมด้วยนะครับเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
เมื่อกี้ถ้าแก๊กไปลดความผอมซะหน่อยนะครับผมบอกเลยว่าแก๊กน่าจะดีดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตะเอาไปเอ้ยมันไม่ตาย แต่ว่าเราเล่นฟ็อกแมปโคตรเซียนเมื่อกี้จริงไม่ใช่ฟ็อกแมปหรอกครับมันโลกมันโลกไอ้มูลาดอะมันโลกจริงๆถ้ามันไม่โลกอะ <laughs> มันดีมากเลยเห็นปะมึงโลกโลกเหรอจ๊ะโลกก็ต้องตายฟรีนะจ๊ะ เกือบถ้าผมไม่ได้ชื่อกิตงายนะครับป่านนี้ผมตายไปแล้วเอาจริงเลยนะ แต่พอมันชื่อกิตงายแล้วฝั่งตรงข้ามมันโลกไงพอมันโลกปุ๊บมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
An ally has been defeated.
โอ้ไปตามไปไม่ทันวะ ป้อมล่างแหกนะเพื่อนเฮ้ยผมได้ขี่แล้วว่ะ
Your tower has been destroyed.
รับตังค์รับตังค์ปึ๊บปั๊บรับตังค์นาตาย่าเงินเยอะจังวะ ผมงอผมนี่อาร์มต่อเลยแล้วกันนะครับ โบ๊ะ1,400เลนถ้าโดนจับก็ตายนะ เฮ้ยหอกโอ้ข้างล่างน่าจะเยอะครับถ้าเป็นอย่างนั้น เฮ้ยนาตาย่าอยู่ข้างหลัง นี่คือการ combo โดยใช้ Devil Awakening ให้คุ้มค่าที่สุด เตะเข้าไป เตะมัน1,200โคตรแรงแรงแบบไม่ได้โม้ สนิทแล้วโม้เตะเข้าไปนี่เหรอ นี่เหรอนี่เหรอไม่ต้องติดคีก็ได้นะ ไม่คีก็แรงเหมือนกัน แต่คีก็2,500เอ้ยเอเลเตอร์เหมือนจะมีจับเลยว่ะเล่นฮาวแบบนี้ เอ้ยพี่เดินอ้อมหลังมาเลยนั่นนอน หนานี้อเลเตอร์กูเฮ้ย ulti โอ้ no ไม่นะ เฮ้ยแก๊กนี่มันโลกอีกแล้วอ่ะนี่เตะไปหนึ่งทีคายให้ด้วยนะเพื่อน ไอ้นี่ไม่เคยดูดผมโดนเลยนะเนี่ยตั้งแต่ต้นเกมแล้วเนี่ยที่มันฟิกดูดเข้าไปในพุ่มนี้ด้วยนะครับทุกคนแม่งฮามาก อ้าวว่าไงอันเลย โอ้ยเยอะว่ะ โอ้แต่ถ้าล้วงหลังได้แล้วก็นะ สู้แม่งเลยแล้วกันสู้แม่งเลยแล้วกันสู้แม่งเลยมันฟิกดูดไปแล้วเตะไปหนึ่ง step ครับไม่ไหวแล้วอาเลนนั่นแหละไม่ต้องเอาตัวบางก็ได้มันก็บางเหมือนกันนั่นแหละ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยแต่มีชุบนี่ มูหลาดมันอยู่ไหนอะเพื่อนหามูหลาดเร็ว เจอแล้วจ้า ปอเอาไป2,000นะจ๊ะปาแล้วกระจายเข้าไปแวบกลับ ที่ว่าแล้วมันต้องแวบกลับ แต่มีคนดักอยู่ตรงนั้นน่ะ ปิ้งไก่หนึ่งไม้ คืออะไรวะน่ะอ้าวโดนนะครับผมอันติเลยแล้วกันครับปั๊บปั๊บโป๊ะ2,000โป๊ะ1,600ครับผมเฮ้ยมาคุยเรื่องอะไรกันน่ะกูรีวิว skill ตอนเที่ยงคืนนะเว้ยคนก็หิวเป็นเหมือนกันนะไอตัวนี้ตัวรวยครับต้องอย่าให้รอด เตะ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 เข้าไป4ทีนะจ๊ะเดี๋ยวมูหลาดจะเข้ามาสับครับ แต่มูหลาดอาจจะโดน จับหรือเปล่าเอาเลนมาสู้ได้สู้ได้แน่นอนพับพับโป๊ะเข้าไปเตะไปหนึ่ง step เฮ้ยเพื่อนเราจับ เพื่อนจับเพื่อนเปิดก็ต้องมีคนตามสิเนี่ยมันไม่ใช่ RoV หลบข้างหลัง <laughs> เป็นไงล่ะจ๊ะมูหลาดอยู่ข้างหน้าครับผมนี่ไงเขาเรียกว่าเตะโอ้โหสองทีตายมูหลาดบอกเกิดอะไรขึ้นทำไมตีนมันคมจังเลยอ่ะ เตะกูสองทีตายเลยเหรอ ขอหนักๆนี่ยังไม่หนักอีกเหรอ ฮะ ไม่หนักอีกใช่ไหมจัดไปเฮ้ยแต่ผมตีไม่ได้ว่ะต้องเอาป้อมออกก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทีมเราเริ่มมีพลังในการโยนเกม ปับกินเลือดหน่อย เอาละครับผมสถานการณ์สร้างวีรบุรุษครับมาแล้วครับเตะไปหนึ่งที มาขอเตะหน่อยขอเตะหน่อยขอเตะหน่อยเตะธรรมดานี่แหละไม่ต้อง skill แล้ว นี่ไงมันมาดิแก๊กไปไหนแก๊กไปไหนขอหนักๆเหรอขอหนักๆรอด้วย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 โอ้ยมันกด warp ใส่เรา ไอ้นี่มัน warp เสกล่างเลยแล้วกันครับ เขาน่าจะอยู่ข้างบนกัน เฮ้ยทำอะไรกันนะทำอะไรกันนะกูมาแล้วกูมาแล้ว ตีลังกา พลังตีนสีม่วงคีไป 2,700 ครับผมเอ้ยมูลาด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  ฟุบฟุบ ป๊าบเดียวตายเลยตีนเดียวหายเลยมูลาด ช่างน่าสงสารจริงๆแต่มันก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะเพื่อนเพราะดาบแดงมันแรงฤทธิ์อะ
แดงแรงฤทธิ์เก่งจนต้องร้องขอชีวิต
ว่าอะไรอันเลนเข้าไปเตะไม่ขี้ด้วยนะเมื่อกี้ ไม่เป็นไร อีกหนึ่งคิวนี่เราจะ20บวกกันแล้วนะครับทุกคนผมว่าเราจะต้องบู๊สังหารเข้าไปแล้วแหละกดอันติเข้าไปเตะแล้วกันโบ๊ะมันไม่ขี้อ่ะผมอยากเห็นขี้อ่ะสักทีหนึ่งเนี่ยตัวนี้แหละตัวนี้แหละ ปั๊บโอ้โหไม่ขี้อีกแล้วอ่ะ อะไรกันครับเนี่ย ขอขี้สักทีหนึ่งขอ test ขี้หน่อย ขอ test cri หน่อยขอ test cri หน่อยได้ไหมใครใจดีขอ test cri หน่อย นะ มูลาดนะ เอ้ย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  test cri ด้วยมา โอ้โหทีเดียวตาย ขอบคุณ มันเตะทีเดียวตายเลยครับทุกคน ขอสลิมขอสลิมหน่อยละกันรอบนี้ อยากลอง test ใส่สลิมมาก ขอ test กับสลิมหน่อยได้ไหมโอ้โหพี่แกเขาใส่ไม่หยุดเลยทีนี้ กูไม่ไหวแล้วนะกูใส่มึงแล้วนะสลิมเตะแม่งเลยแล้วกันอ้าวฮะเราไม่ยอมแพ้เหรอเราไม่ยอมแพ้ใช่ไหมฮะ เราไม่ยอมแพ้จริงๆใช่ไหมเหลี่ยมเยอะเหลี่ยมเยอะนี่หลบหลังแก๊กด้วยเตะเตะเตะผมชอบรังแกแก๊กนี่ผมคิดว่าจะได้กลับจริงๆเหรอถามจริง เตะเข้าไป 1,600 1,200 1,300เฮ้ยเฮ้ยมูหลาดที่เขาให้ test เขาให้ test โอ้โหเขาก็เป็นคนใจดี ชับชับเอ้ยเดี๋ยวขอลองชาร์จ ulti ก่อนนะ เอ้ยขอเตะหน่อยดิโอ้โหผมกำลังชาร์จมาแล้วเนี่ย ปัก 3,200 3,500ได้เลยครับผม มูเงี้ยขอโทษครับไม่เป็นไรเพื่อนแค่นี้นายก็ช่วยเราได้เต็มที่แล้ว ขอลองทดสอบ damage หน่อยได้ไหมจ๊ะโอเค เป็นไงสลิมเตะไปหนึ่งที 2,600 กูจบเลยดีกว่าเดี๋ยวแพ้เฮ้ย โอ้โหผมไม่ได้เป็นคนจบนะครับทุกคนคีปผมเป็นคนจบนะ skin โดยรวมถือว่าสวยนะครับผมแล้วก็เป็น skin ที่แบบเรา pre-order แล้วก็เราจะได้รับในอนาคตด้วยนะแต่หลักๆคือสายคิครับผม damage 60% เลยนะครับ Amily นะครับ เตะทีเดียวมูลาดตายเลยครับผม MVP 17.9 ค่า 26 ตาย 1 assist 10 นะฮะรายละเอียดก็จะเป็นประมาณนี้นะ เซต item ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าอยากแรงกว่านี้ก็คงจะต้องเปลี่ยน Soul Reaver เป็น Broken Spear หรือว่าBroken Spear ไม่แรงครับ อาจจะเป็นมุรามาสะอะไรอย่างนี้แทนนะ เมื่อกี้เตะทีเดียวตายแล้ว ถ้าแบบมีมูราอีกอันก็น่าจะเตะทีหาย 2 ชีวิตนะครับผมโอเคครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กับคลิปนี้แล้วก็ช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับ Amily Skin valorpass ล่วงหน้าสายคริสุดโหดนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ